หลังราชวงศ์ถังสิ้นสุดลง แผ่นดินจีนยังคงวุ่นวายจากการแย่งชิงอำนาจ จนกระทั่งในปีคศ เก้าร้อยหกสิบ แม่ทัพนามว่าจ้าวกวงอิ้นได้ก่อการรัฐประหารและสถาปนาราชวงศ์ซ่งขึ้น ราชวงศ์ซ่งไม่ได้แข็งแกร่งทางการทหารเท่าแคว้นรอบข้าง แต่พวกเขาเลือกที่จะรุ่งเรืองด้วยการค้า ศิลปะ และวิทยาการ เมืองหลวงเปี้ยงจิงหรือไคเฟิง กลายเป็นมหานครที่เต็มไปด้วยตลาด ถนนหนทางสว่างด้วยตะเกียงยามค่ำคืน และเป็นศูนย์กลางการค้าข้ามทวีป ในยุคนี้วิทยาการจีนก้าวหน้าอย่างมหาศาล การพิมพ์แบบบล็อกไม้ และต่อมาคือการพิมพ์ด้วยตัวอักษรโลหะทำให้ความรู้แพร่หลายอย่างรวดเร็ว เข็มทิศและดินปืนถูกนำมาใช้จริง และเปลี่ยนโลกในเวลาต่อมา ศิลปะและวัฒนธรรมก็ก้าวสู่จุดสูงสุด ภาพวาดทิวทัศน์แบบจีนในสมัยซ่ง เช่นผลงานแม่น้ำในเทศกาลชิงหมิง ยังคงได้รับการยกย่องว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่า แต่ถึงแม้ซ่งจะรุ่งเรืองในวัฒนธรรม ความอ่อนแอทางการทหารกลับเป็นปัญหาใหญ่ พวกเขาต้องเผชิญกับการรุกรานจากชนเผ่าทางเหนืออย่างต่อเนื่อง ในที่สุดราชวงศ์ซ่งเหนือก็ล่มสลายเมื่อถูกจีนรุกราน และต้องถอยไปตั้งราชวงศ์ซ่งใต้ แม้จะยังคงอยู่ต่อไปได้อีกสองศตวรรษ แต่ก็ไม่อาจต้านทานพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าที่กำลังจะมาถึง ติดตามตอนต่อไป ราชวงศ์หยวน อำนาจจากชนต่างแดน